ครับพวกเรา True AF7 ครับ สวัสดีครับชาว True Moment ครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่คอนเสิร์ตของพวกเราแล้วที่เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา True AF7 Showcase ครับ และไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียวพวกเรายังจะมีโชว์ต่างๆ มากมายให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันครับ
ใช่ค่ะ
คือแบบแต่ละคนก็จะมีไม้ตายของแต่ละคน ทั้งมีเต้นละครร้องเพลง แล้วก็ สิ่งต่างๆ ที่พลิก character ของแต่ละคนเลย
บอกเลยว่าพิเศษครบรสทุกรสชาติจริงๆอย่างที่เขาบอกว่า มันทุกรสสดทุกตอนนี้ ใครที่กำลังติดตามอยู่ได้ฟังกันแล้วในเว็บนะคะ True Music วันนี้ค่ะออกมาเป็นแผ่นเป็นๆให้เราฟังกันแล้ว และจะบอกเลยว่าสมัยนี้เขาไม่ซื้อแผ่นบีแล้วนะคะ มันแบบว่าเอาไปแล้วต้องซื้อของจริงเท่านั้น แล้วยังมีนี่อันนี้สำคัญที่สุด นี่คืออะไร
สมุดเลยฮะ
นี่ คืออะไร Teen Spirit ที่คุณรอคอยกันมานาน อันนี้ไม่ใช่ Pocket Book ธรรมดาธรรมดาหรือหนังสือธรรมดาอีกต่อไปในเมื่อมันมีเรื่องราวของพวกเราทั้ง 12 คนที่เล่าผ่านปากของเราเองด้วย แล้วเดี๋ยวขอแอบโชว์นิดนึง ฝากถือด้วยค่ะคุณบอส
สีทั้งเล่มใช่ไหมฮะสีทั้งเล่มสีทั้งเล่มฮะ สีทั้งเล่มครับผม
เป็นแบบว่า ภาพสีทั้งเล่มยังไม่หมดมีแบบแฟชั่นเซ็ต ให้ดูนิดนึงเพราะว่าอยากให้เก็บเป็นเจ้าของจริง เพราะว่าก็อยากจะให้รู้จักพวกเรามากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมติดตามสำหรับ Teen Spirit นะคะ วางแผงแล้วค่ะ
มาถึงน้องปั๊มนะครับ เป็นไงครับรู้สึกไงฮะกำลังจะขึ้นคอนเสิร์ต
ดีค่ะ ตื่นเต้นดีค่ะ เมื่อเช้านี่ตื่นมาแบบอะไรอะทำไมใจหวิว ปกติมา Impact นี่ เฉยๆมาก แต่พอวันนี้รู้สึกว่าเออเป็นวันที่แบบขึ้นแสดงแล้วอะไรอย่างงี้ก็แบบแปลกๆอะตื่นเต้นอะ
ก็คือมาเช้าตื่นมาปุ๊บก็เต้นเลยก็เลยตื่นเต้นใช่ไหมฮะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ยอม
ไม่เอาเดี๋ยวโอเคครับขอบคุณมากฮะ
ฉันให้คิดถึงเธออย่าเลยเพราะฉันไม่เคยหาใครที่เธอไม่รักเขาทั้งใจ ไม่เคยคิดไปหาสักครั้ง รักไม่ต้องหากันใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอ
นี่คือ Impact แล้วเราก็จบแล้ว เราจบจบยอดจบแล้วจบแล้วจบแล้วเหลืออีก3ที่ เออที่กรุงเทพค่ะจบแล้วแต่ว่าเรายังไปสุราษฎร์โคราชเชียงใหม่ก็ต้องไปติดตามดูกันนะ วันนี้สนุกมาก
มันมากจริงๆ
ต้องไปหาซื้อต้องไปหาซื้อไปแล้ว
ต้องไปหาซื้อค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมตอนนี้นะครับคอนเสิร์ตที่กรุงเทพนะที่อิมแพคของเราก็จบลงแล้ว สนุกมาก สนุกมากบรรยากาศแบบสนุกสุดๆเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็แบบโอ๊ยตื่นเต้นมากเลยแบบก่อนขึ้นไปโอ๊ยตื่นเต้นมากแบบขึ้นไปแล้วโอ้โหสนุกมาก คนดูให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
แล้ววันนี้ครับผมคนผู้ชมนี่แบบมากันกระหน่ำฮอลมากๆครับเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากตอนแรกว่าจะไม่ตื่นเต้น พอเห็นคนปุ๊บตอนก่อนแบบว่าเปิดวิดีโอ VTR ตอนต้นดิฉันตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นเลยทีเดียว
ตื่นเต้นเลย
กังวลกันมากเลยว่าแบบจะทำได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วพอทำออกมาแล้วเป็นไงคะเจ๊
สุดยอด
สุดยอดมาก
ตอนนี้แบบตื้นตันกับผลงานของทุกคนอยู่
เบนจามินครับผมวันนี้เสียงกรี๊ดของเบนจามินนี่ล้นหลามมากเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ อันนี้เรา
ไอ้น้ำแข็งละคะ
ไอซี่น้อยใจนะคะ
ได้เลยครับผมซึ่งคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ยังไม่ได้จบอยู่แค่ภาคกลางเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีด้วยกันอีก 3 ภาคนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ และตอนนี้ก็ซีดีของพวกเราออกแล้ว อย่าลืมซื้อกันมาด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเราไปก่อนครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
True Move 3G Wi-Fi บนคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์